สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมไตเติ้ลนะครับวันนี้ผมก็จะมา
อะไรพี่ปากหลามใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
เล่น 2-2ครับ
พี่ครับ2-2ได้คุยยังครับ
เอา
ได้นะครับ โอเคครับ
ผมก็เล่นมีนะครับ พี่ว่าสู้ไหวไหม
ไม่ก่อนนะพี่เดี๋ยวขอรีแป๊บนึงผมใส่ก่อน
ได้ครับได้ได้
รีก่อนดีกว่า
ไม่ใส่ก่อนนะ
เอา โอเคครับเอาเกาะออกจากซ่องแป๊บ กลับมาร้านแล้ว
เองฝึกเล่นเนี่ยพวกสองสองสามสามเนี่ยเองไปหาเพื่อนเล่นด้วยเนี่ย ฝึกเล่นสองสองสามสามเนี่ย
ผมไม่มีใครเล่นด้วยอะดิ
เองก็หาคอมมูหาคนเล่น ฝึก ช่วยเยอะ ที่มา
ได้ยังครับพี่
เอามาแล้วเอามาเลยครับ
ฮะ <laughs> ไฟหน่อยจ้า มาแล้วพี่มาแล้ว เอา เฮ้ย ล่วงหนึ่ง ปั๊มยาลุกเร็วด้วย เฮ้ย คือไม้เหวี่ยงอะ คือวับมา แล้วยังไงต่อเอ้ยตีพี่ ฮะ เรียบร้อยมาดิ เก็บสองชิวๆ ห้าม
เวลาตอนพี่แทงเองยังไม่ต้องตีก็ได้มันโดนขัดเลยพี่โดนแทงฟรี
ได้ครับพี่
ได้ได้ได้เองรอมาไม้แทรกเองเข้าจากข้างหลังพี่อ่ะโอเคไหม
ล่วงหนึ่ง เอ๊ะ <laughs> ไม้ผมจมพี่ ไม้ผมจม
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาใหม่ อาจจะพูดไม่เยอะพูดไม่เก่งเพราะเพิ่งกลับมาครับ ไปคอมมาใหม่ โอ้ ไม้เขาจมอ่ะโอ้ เบื่อว่ะ สู้ๆพี่ชาย แพ้ ไม่ปืนนะครับไม่ปืน
มามาเดี๋ยวพี่ได้มาให้
โอ้ย ผมอาจจะเล่น
เองเองบุญคนเป็นใช่ไหม
เป็นอยู่ครับ
โอเคเองบูทพี่แล้วก็เปิดเขา
โอ้พี่กูโดนยาวๆร่วงหนึ่ง มาดิ เอ้ยคือผมหมุน360องศา
สวยสวยโคตรเก่งอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ยเองมีพรสวรรค์นะเนี่ยน้อง
ผมหมุนอย่างนี้เลยอ่ะ
ใช้ได้นี่หว่าเข้าแก๊งเข้าแก๊งพี่ไหม
เอ้ยเข้าครับเข้าเลย
พูดเล่นกูพูดเล่นใจเย็น
เอ๊ะเอาอยากเข้า
ไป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 เองต้องโชว์ผลงาน
โอ้พี่ขอโทษ
ไม่ผ่านได้นี่
ฮะ เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ เดี๋ยว โอ้ เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
อืม
<laughs> เมื่อกี้ผมจะบูทแล้วมันไปแทงพี่อ่ะ
ผมเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันเขาวิ่งมาไม่ถึงไง
ฮะ อุ้ย แปลกๆฮะ อืม
สวยเพื่อนสวย
เดี๋ยว
อยากเปลี่ยนแว่นไว้แว่น
พี่เมื่อกี้ผมปั๊มยาแล้วผมอี
โทษโทษโทษ
สไลด์แล้วมันไปอีเขาอีโมผมอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โทษทีน้องพี่เพิ่ง
เริ่มไม่มาแล้วเริ่มไม่มาแล้วฝีมือตกว่ะ
เฮ้ยน้องชายไหมพี่มันจมว่ะ
ไม่เป็นไรพี่เอาใหม่
พี่เล่นอย่างเอ๋ยเลยพี่เพิ่งตื่นใหม่เว้ย
<laughs> ไม่อีโมว่ะ คือตัวเซแล้วไม่อีโมคืออะไรอ่ะ เออ เว้ย อุ้ย โดนเก็บสอง คือผมโดนเก็บ ขอโทษพี่ชาย
ไม่เป็นไรน้อง
โทษจริง ไม่ได้ติงน้องด้วย เฮ้ย สวย อย่างนี้ทำดี เว้ย โอ้หมุน360องศาแต่มันอันนี้ไม่ได้วะ คืออะไรวะ พี่ชายผมหมุนแล้วมัน ไม่ได้วะมันอีโมไม่ได้เมื่อกี้
เรื่องนะ
โอ้ย
มามา
สวยอย่างนี้สวยผมก็กด spacebar คลิกขวาซ้ายอ่ะ คลิกขวาค้างไว้อ่ะมันก็เลยเป็นอย่างนี้อ่ะ โอ้ย ชิบหายแล้ว
พี่มาแล้วพี่มาแล้ว
พี่ไปไหนมา
พี่ใส่น้ำแข็งกันน้อง
<laughs> เอ้า ไปดิ
มา
ฮะ เมื่อกี้ก็จะหาว่าผมเปิดตัดเน็ตเล่นไหมวะ พี่
อืม
เมื่อกี้เน็ตผมเป็นไรไม่รู้
อ่ะเดี๋ยวพี่เล่นมีดดีกว่าพี่บอกมา
เห็นคนยืนอยู่เฉยๆอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
<laughs> ไม่เป็นไร
เกือบแล้ว ผมไปตีหัวพี่เฉยเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปกด spacebar ค้างก็เป็นอย่างนี้อ่ะ2-1ไหวชิว เบสิกพื้นฐานไม่ไหวได้ไง โอ้ ข่วย <laughs> อาจจะหัวร้อนขึ้นนิดนึงโอ้ผมไม่ไหวว่าเบสิกพื้นฐาน <laughs>
พี่ก็ไม่ไหวน้อง
จะตาย ฮะ มันมาแต่ไหนวะ โอ้ มาแต่ไหนยังไม่รู้เลย ที่กอคลิปมาดู กี่ไม่ไหวได้ไงวะ เรียบร้อย อู้ ไหวชิวไหวชิวไหวไหวชิวไหวไหว หรือไม่ไหว
เดี๋ยวเล่นอีกมีสวินเดี๋ยวพี่ไปละ
โอเคครับ
ไปกันแล้วครับ
เอา
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับเจอกันครับ
ครับครับ
เฮนอนพี่ไปละ
โอเคบ๊ายบาย โอเคครับก็สวัสดีนะครับ ไปแล้ว ขอบคุณที่รับชมไปแล้ว